สวัสดีครับพบกับช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับคลิปนี้เป็นคลิปฮานอยมัดรวมนะครับงวดวันที่ห้าเมษายน สองห้าหกหกนะครับ ก็ผลของฮานอย วันนี้นะครับก็เข้ากับวิ่งรูดสาม สี่ สามกับสี่นะครับเจาะ เข้าสี่ ห้า ฮานอยปกตินะครับยินดีกับสมาชิก ที่ถูก ที่เฮงที่ปังด้วยนะครับ อ่ะมาดูในทางวันนี้นะครับ วิ่งรูดเน้นนะครับเน้นวิ่งรูด ใคร ชอบสายวิ่งรูดก็อย่าลืมนะครับ เน้นวิ่งรูด อย่าลืมติดตามนะครับ วิ่งรูดสี่ ห้า อาจารย์เสือ ฟันที่ห้านะครับ ฟันที่ห้า ก็จะมี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ ขอกันด้วยนะครับ กัน กันตัวเดิมกันไว้นะครับสี่ห้า แล้วก็เบิ้ลห้าห้าครับ สายรูดวิ่งก็จะลืมนะครับเข้าบ่อยมากครับ ชุดสามตัว สี่ ห้า แปด สาม แปด สี่ ก็จะประมาณนี้นะครับเน้นลองเน้นลองไว้ที่ห้าหก แล้วก็สี่หกนะครับ อ่า ขอให้ท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกแนวทางของอาจารย์เสือนะครับ นะครับไม่ได้มีแค่ฮานอยนะครับมีฮานอยลาวพัฒนา รัฐบาลไทยแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ บวก วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี ด้วยนะครับ ผลงานก็ลองติดตามกันดูนะครับ ขอให้ท่านโชคดี มีเงินแสนเงินล้านใช้นะครับสวัสดีครับ